วันแม่ปีนี้ดิฉันก็พาคุณนายสแมนท่ากับน้องโกโกวามาทานอาหารที่ร้านทวีโชคหมูกระทะ สาขาบางใหญ่ในซอยวัดลาดปลาดุกนะคะ หมูกระทะเขาก็มีให้เลือกหลายแบบ ใครไม่ชอบทานหมูเขาก็มีเซตอาหารทะเลให้เลือก อาหารประเภทยำหรือตำแซ่บ เอ็นไก่ทอด กุ้งชุบแป้งทอดก็มีให้เลือกอีกมากมาย ที่สำคัญคือมีขนมหวานและไอศครีมสำหรับสายหวานด้วยค่ะ งานนี้ก็ถูกใจคุณนายสแมนท่าเลยสิคะ อ้าวเชิญ ที่ร้านเขาก็มีดนตรีสดด้วยนะ แต่ดิฉันไม่สามารถอินกับเพลงได้ เนื่องจากได้ยินแค่เสียงคุณนายสแมนท่ากับเสียงคุณน้องโกโกวา
ใช่ไหมพี่อุ้ม ใช่นักร้องอยู่เหรอ
แม่กำลังจะอินในเพลงนั้นน่ะ
เมื่ออิ่มแล้วดิฉันก็หาทิศทางเซลฟี่ค่ะ ขอที่เซลฟี่หน่อยนะ และขอแนะนำไอเทมเสริมแว่นสำหรับกันน้ำมันกระเด็นเข้าหน้า และสุดท้ายเราก็ได้รูปที่ถูกใจแล้วค่ะ เป็นอันจบแยกย้ายกันกลับบ้าน ขอให้มีความสุขกับวันแม่ปีนี้กันทุกคนนะคะ